ฝากตอนให้ เอฟ ซี เนาะ ต้องมาลุ้นกันเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ รอบที่แล้วนะคะ อ่าเลขวิ่งที่แม่ให้มาคือหนึ่งกับหกล่างนะคะหนึ่งกับหกต้องมาแน่นอนหนึ่งตัว แต่เลขมันบ่ค่อยกอดข้อกันมากค่ะเลขวิ่งของเพิ่นเนาะ อ่านานๆครั้งเหมือนเพิ่นว่างวดที่แล้วนะเพิ่นบอกจะบาอยู่ได้ว่าหนึ่งหกบ่ต้องซื้อดอกฉบานะคะหนึ่งหกไม่ต้องซื้อว่าซั่นแม่เพิ่นว่า เพราะว่าเลขแม่มันมาหนึ่งกับหกแล้วมันบ่ค่อยกอดข้อกันมากนะคะแม่บอกนะคะเนาะแต่ว่าฉบาก็ยังซื้อหนึ่งหกตั้งหลาย แต่ถ้าออกหนึ่งหกนะฉบาได้หลายมันมาออกหาหนึ่งฉบาก็ได้แต่ว่าได้บ่หลายเนาะ นะขอบคุณขอบคุณแม่เพิ่น รอบนี้แม่ให้มาอีกแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะอาฉบาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผาชาแนลและก็ชบาพารวย ติดตามชบาทั้งสองช่องทางเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ็นดูเมตตาหนูนำนะคะเนาะอ่ะมื้อนี้อ่า คุณแม่เพิ่นส่งมาให้ฉบาแล้วนะคะ เดี๋ยวฉบาลงให้ อ่า เดี๋ยวฉบาสิเว้าเรื่องแนวทางของแม่เพิ่นมันเข้ามาเป็นแบบใด เดี๋ยวฉบาสิเว้าให้ฟังเข้ามาจากแต่ ที่แม่เพิ่นให้มาสามงวดเนาะ เดี๋ยวฉบา หาข้อมูลที่แม่เพิ่นส่งมาให้ก่อนฉบาเขียนไว้ เพราะว่า ยามหาลายบางครั้งฉบาก็หาบ่พอ ฉบาก็ได้เขียนไว้หั้นนะ นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ฉบาเปิดหาก่อนฉบาเขียนไว้ อ่างวดนะคะ งวดที่ งวดที่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวฉบาเบิ่งก่อนนะคะ อ่า งวดที่ออกสองสามนั่นเนาะแม่ให้มา อ่า งวดที่ออกห้าหนึ่งล่าง มันก็เพิ่งออกไปเนาะ ห้าหนึ่งล่างเนาะออก ออกหาหนึ่งล่างนั่นนะคะ แม่เพิ่นให้มานะคะให้มาหนึ่งกับสองนะคะ มันมาออกห้าหนึ่งล่าง แล้วก็งวดถัดมาอีกนะคะ งวดถัดมาอีกก็มาออกสองสามเนาะ อ่างวดวันที่สองมกรานะคะ แม่เพิ่นให้มาหนึ่งกับสองมันก็มาออกหาหนึ่ง แล้วก็งวดสิบเจ็ดมกรานะคะ แม่ให้มานะคะ แม่ให้มาสาม สามกับ สี่นะคะ มันก็มาออกสองสามนะคะ เข้าไปที่สามแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะ แม่ให้มาหนึ่งกับสองมันก็มาออกห้าหนึ่งอีกนะคะคือนี่เป็นสามงวดที่แม่ให้มานะคะ งวดแรกที่แม่ให้มานะคะ แม่ เอฟ ซี ให้มาคืองวดวันที่สองมกราแม่ให้มาหาอ่าหนึ่งกับสองก็ออกหาหนึ่งล่างเนาะแล้วก็งวดสิบเจ็ดมกราแม่ให้มาสามกับสี่ออก ออกสองสามนะคะ เข้าไปที่สาม แล้วก็งวดที่ผ่านมาแม่ให้มาอีกหนึ่งกับสองปรากฏว่ามันออกห้าหนึ่งนะคะ เข้าที่หนึ่งอีกนะคะ ก็คือ แนวทางของแม่นะคะ เป็นแนวทางมีที่มานะคะ เป็นหวยซองนะคะ เป็นหวยซองล่างนะคะ เป็นล่างอย่างเดียวค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แต่เป็นเลขวิ่ง มาเบิ่งนำกัน รอบนี้สิเป็นจังใดนะคะ แต่ว่าแม่เพิ่นว่าชุดจับคู่นั่นเข้าเจ้าให้มาอยู่แต่ว่าเข้าเจ้าสิให้มาอีกรอบนึงคือก่อนหวยออกนะคะเฮาต้องรอเบิ่งค่ะ นะคะรอนะคะ รอบที่แล้วนะเพิ่นให้มามีอยู่สี่คู่มีนะคะห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ หกสองแล้วก็เจ็ดสองอันนี้คือคือที่แม่เพิ่นให้มาสี่หางมันเข้าไปที่หาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสี่คู่นั่นเฮาต้องรอเบิ่งก่อนหวยออกนะคะ ของแม่ เอฟ ซี ทางสุโขทัยเนาะค่ะ เป็นหวยซองค่ะนะคะเนาะอ่ะมาเอาเลขวิ่งไปก่อน แต่เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ รอบนี้เป็นงวดที่สี่แล้วเด้อค่ะนะคะ อ่าเป็นงวดที่สี่แล้วนะคะ ที่แม่เพิ่นให้มา แม่ เอฟ ซี นะคะจากสุโขทัยนะคะ งวดวันที่สิบหกเนาะ สิบหกกพ หกแปดนะคะ อ่ะมันเบิดแล้วเมจิกก็ได้ฉบับแกะใหม่ก็มันบ่ชัด แป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้เป็น หวยซองล่างนะคะ เดี๋ยวซีคูนั่นเฮาลอกก่อนนะคะ ถ้าตัวหนังสือบ่ชัดเจนหรือว่าจังไดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ฉบาขอโทษขออภัยเด้อ ที่จริงฉบาจะเขียนเป็นหวยซองจากสุโขทัยก็ได้นะคะเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นอยู่สุโขทัยนะคะ แม่จาก เอฟ ซี ทางสุโขทัยเพราะว่าแม่เพิ่นออกมานะคะ ก็เลยว่าใส่ฉายานี้ให้แม่เพิ่นเลยนะคะ อ่า มันเป็นเลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน การันตีชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะคะ รอบนี้นะคะ แม่ให้มาคือ เก้ากับหนึ่งค่ะ อ่ะมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ แม่เพิ่นว่าจังไดก็มาให้เห็นเลขวิ่ง อันอันที่ฉบาเว้านี่นะคะสามงวดที่แม่เพิ่นให้มาทัดจากหันไปคือคือยังบ่พลาดแนวทางของแม่เพิ่น นะคะ เข้าตลอดเลยว่าซั่นแม่เพิ่นว่า แต่ว่าอ่าจับคู่นี่นะคะแม่เพิ่นว่ามันมีเข้ามีหลุดจับคู่นะคะ แต่ว่าการันตีชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นเลขวิ่ง ถ้าบ่มักที่ว่า อ่าหวยซองที่เพิ่นได้คู่มานี่เฮาเอาเลขวิ่งไปเลย นะคะ แต่ว่าอ่าจับคู่สี่คู่นั่นของเพิ่นน่ะ พลาดหน่อยอยู่ค่ะ โอกาสนะคะ แม่เพิ่นว่าพลาดหน่อย แบบสามสี่งวดจังพลาดเทื่อหนึ่งจังสิแม่ว่าอ่าชุดจับคู่ค่ะนะนะคะ แต่ว่าจับคู่น่ะแม่เพิ่งให้ฉบามางวดแรกได้ค่ะงวดที่ผ่านมาน่ะ นะคะ ก็เข้าจริง ๆนะคะ แต่ว่ารอบสิมาเดี๋ยวฉบาจี ถ้าแม่เพิ่นส่งมาให้แล้วก็สิมาลงให้คือเก่าเนาะอ่าวันนี้วันที่สาม อ่าลงวันที่สามเด้อ อ่ะแคปหน้าจอไว้ ขอบคุณขอบคุณแม่เพิ่นหลาย ๆ นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วที่แม่ให้มานะคะ ขอบบุญขอบคุณที่เอ็นดูทางช่องเฮา นะคะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอไว้เก้ากับหนึ่ง นะคะ รอบนี้จะได้เฮกันหรือไม่ นะคะ ไปลุ้นพร้อมๆกันเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อนะคะ แต่ว่าฉบากับมั่นใจในแนวทางแม่เพิ่นว่าสิพา เอฟ ซี โศกหมานอีกอยู่ดอก นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉบาสิมาสรุปหวยซองให้ว่า อ่าซองได้มาจากไสแหน่มันมาชนกันบ่มันจะมีทั้งซองบนซองล่างเนาะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวฉบาสิมาลงให้อีกรอบนึงนะคะใกล้หวยสิออกพุ่นละรวบรวมได้มาทุกซองแล้ว แล้วก็สิมาจับอ่ามาจับตัวเด่นแล้วถ้าสำนักใดมันบ่ชนเด่นกันเดี๋ยวฉบาสิมาจับคู่ให้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้ว อ่ามันเด่นไปที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีสำนักที่เพิ่นบ่ชนเด่นก็สิมีของซองห้าหมื่นมันมาห้ากับหกนะคะ จับคู่ใส่กันได้พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ฉบาสิพามาวิเคราะห์หวยซองใส่กันเนาะเดี๋ยวรอมาครบเบิดทุกสำนักก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาวิเคราะห์นะคะอ่ะนะคะ สุดท้ายนี้ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ